ครับ สวัสดีครับน้องโอ้โหวันนี้โชว์สวยเลย
ครับผม ครับ
รับบัญชีเท่าไหร่ครับเมื่อกี้นี่
ขั้นต่ำก็สามสี่หมื่นครับ
อืมสี่หมื่นเป็นไงบ้างครับเกมการชกวันนี้
สี่หมื่น ก็ก็ตามแผนที่วางไว้ครับ
อืม พอใจผลงานไหม
ก็พอใจครับ
ผู้ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
เขามาดีครับเขาน้องเขามาแข็งแรงครับ
อืมเขาเจ็บขาตั้งแต่ยกสอง
ครับผม
คิดว่าจุดไหนนี่ที่เป็นจุดเปลี่ยนเกมที่ทำให้เราได้รับชัยชนะวันนี้ครับ
คิดว่าลูกเตะ
อืม
ว่าเตะได้เข้าเป้าครับ
ว่ากระดูกเราดูดูดีดูได้เปรียบกว่าเขานะวันนี้ก็
ครับ แล้วก็ได้ลูกครับผม แล้วก็ แล้วก็กระดูกเราดีกว่าเขาด้วย
อืม
ไฟไฟนี้ถือว่าแจ้งเกิดไหมน้องชาย
ครับผมหลังจากแพ้แพ้มาสองสามไฟต์แล้ว
แจ้งเกิดนะ ต่อไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
น้ำน้ำหนักที่ดีที่สุดของเราเนี่ยอยู่ที่เวทไหนครับ
โอ้ขออยากเกินร้อยยี่สิบสองครับก็ตอนนี้
อืม แล้วนี่
ลดแค่ปล่อยเลยขึ้นมาร้อยยี่สิบสามมันได้ลดแค่สองสามโล
อืม วันนี้เราชกร้อย
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยสามก็ลดสองสามโล
ครับ
ต่ำกว่านี้ก็ได้อีก
สักร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบสอง
อืมในใจมีคาใจไหมที่เคยแพ้มาอยากแก้มืออะไรแบบนี้
ยังยังก่อนนะ
ยังก็ขอทำฟอร์มไฟต์ต่อไฟต์ให้ดีที่สุด
ครับผม ขอทำฟอร์มก่อนนะครับผม
วันนี้ก็รับอาชีพสี่หมื่นเลย
ครับผม
แจ้งเกิดสำเร็จด้วย
ครับ
อยากฝากถึงแฟนคลับที่เชียร์เราไหมวันนี้
ครับก็ขอบคุณที่ติดตามครับ วันนี้ทำได้ครับแจ้งแจ้งเกิดได้เลยครับ
ครับผมน้องก็ดีใจด้วยครับผมยินดีด้วยครับผมสำหรับชัยชนะวันนี้ครับผมครับ
ครับผมครับ
เราก็เป็นฟ้าประทานนะน้องชายแล้ววันฉีดสี่หมื่นบาทนะ แล้วก็แจ้งเกิดได้สำเร็จ
ต้นต้นๆให้ออก เก็บเก็บตีนซ้ายเขา แล้วก็ให้มีลูกดักแทงแต่เด็กเด็กเด็กลูกนี้มันไม่มี วันนี้ขาดขาดไปครับเด็ก
แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีมีมีตีนขวาหน้าทำทำได้ดีนะ
ครับต้นต้นต้นยก ต้นยกสามทำได้ดีครับ แต่เด็กมันไม่ออก มันไปรอรอจังหวะ เด็กไปรอจังหวะ
เพราะกระดูกด้วยไหมดูว่าเราโดนแล้วเจ็บไหม
ไม่มันมันถ้าถามว่ากระดูก ถ้ามวยตัวนี้ถ้าพูดถึงกระดูก มันต่อยใครไม่ได้เวียดนี้นะ
อ่า
ต่อยใครไม่ได้แล้ว ถ้าพูดถึงกระดูกนะ
อือฮึ
ถ้าจะไปคิดว่ากระดูกเป็นรองอันอย่างนี้ เด็กมันอายุสิบห้าเอง
ไม่กระดูกนี่คือโดนโดนแล้วน้องมีเจ็บไหมตอนแรก
ถามว่าเจ็บเจ็บมันก็ถามว่ามันต้องต่อยแล้วมวยมวยถ้าไปพูดถึงก็หรอกถ้าพูดถึงกระดูกคือมันไม่ได้ต่อยมวยครับไปเดินแบบดีกว่า
อ่าฮะ อ่า อ่าเพราะว่ารูปร่างเขา
รูปร่างของเราเด็กมันโตเร็ว ถามว่ากระดูกอะเป็นรอง มันเป็นรองทุกตัวเวทยี่สามยี่สี่ถึงยี่ห้าเนี่ยเป็นรองทุกตัวเพราะ
ก็มีความจำเป็นที่ต้องขึ้นมานะพี่นะ
ครับพอเด็กมันถ้าเราไม่ต่อยก็ไม่ให้ต่อย ถามว่ากระดูกมีมีผลไหมมันก็มีผล แต่ถามว่าถ้าเวลาเราชนะ เราจะไปพูดกระดูกดีกว่า เราเนี่ยเราเรามันไม่ใช่ว่าตัวนี้เปรียบเทียบ คือวันนี้วันนี้เด็กต่อยต่อยตามใจตัวเอง เด็กไม่ไม่ฟังที่มุม เด็กไม่ฟังดูที่มุม
จุดไหนบ้างที่พี่บอกไปแล้วเขาไม่ได้ฟัง
คือ จุดนี้คือเด็กเด็ก
จังหวะไหนบ้างพี่
จังหวะออกออกแข้ง
ครับ
คือช้าช้ากว่า
ครับ
เด็กไปไปยืนรอ ให้ออกแข้งแข้งหน้า
ครับ ครับ
ให้เตะขวาเด็กไม่ เด็กทำได้ แต่เด็กไม่ทำเด็กต้นยกสามแล้วยกสี่มาเด็กโยกโยกเข้าไป จะเตะจ้องเตะซ้าย ทีนี้ซ้ายซ้ายทีทีต่อที คือจังหวะเราเป็นรองเขา วันนี้แพ้จังหวะเขา
อืม
ถามว่ามวย
ไอ้ไอ้ลูกที่ทำได้ตีนขวาหน้าก็น่าจะทำต่อเนื่องแต่ว่าไม่ทำต่อเนื่อง
ใช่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 แล้วลูก แก้เกมมาคือลูกจังหวะเขาดันเข้ามา แล้วให้มีลูกดักแทง ดักแทงเด็ก เด็กไม่ทำเลย
วันนี้พลาดอาชีพไปเท่าไหร่ครับพี่
อัดฉีดเนี่ย
พลาดไปเท่าไหร่พี่
คือก่อนต่อยละ
ครับ
พี่เจี๊ยบรามทามีละแสนหนึ่ง
ครับ
คือรวมแล้วก็ประมาณเกือบสามแสนแหละ
สามแสนสาม
ครับ ประมาณสามแสนนะครับ คือเด็กมันก็ต่อยดีแหละครับ แต่ว่าถามถ้าพูดถึงว่ากระดูก
นิดเดียวนะพี่เนาะ
ครับนิดเดียวไม่ต้องไปพูดถึงว่า ถ้ากระดูกคือเด็กไม่ได้ต่อยมวย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นรองทุกตัว เพราะเด็กอายุสิบห้าเอง แต่เด็กมันโตเร็วไง
สามสิบกว่าครั้ง
เด็กมันไม่ถึงต่อยมวยใหม่ๆอยู่ แต่ว่ามันขึ้นเร็ว ถามว่าเราก็ต้องไม่มีตัวต่อยแล้วมันต้องต่อยแล้วพี่ คือยังไงล่ะเด็กมันก็เต็มที่แหละวันนี้ แต่ว่ามันบางทีมันตามใจตัวเองหน่อย นิดนึง
จังหวะไม่ทันเขา
ครับแพ้จังหวะเขาแพ้จังหวะ
น้องนิดนึงน้อง เป็นไงบ้างแบบเริ่มเจ็บตั้งแต่ยกไหนหรือมีเจ็บบ้างไหม
ครับ เจ็บเจ็บขาครับ
ยกไหนอะครับ
ประมาณยกสอง
โดนที่โดนเจาะล่างใช่ไหม
ครับ
แล้วกัดฟันสู้มาตลอดอะเนาะแล้วดูรูปเกมโดยรวมอะครับ เราดูว่าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ที่มีจุดที่ต้องแก้ไขอะ
ก็ เยอะอยู่ช้าครับ
เอาช้ากว่าเขานะ ปกติชอบไหมซ้ายกับซ้ายเจอกันหรือว่าไม่ค่อยชอบแบบนี้อยู่แล้ว
ก็ต่อยได้
ต่อยยากไหมซ้ายกับซ้าย
ก็ยาก
เออ
ต่อยไม่ค่อยถนัดครับ
อะไรนะ เดี๋ยวค่อยว่าไฟหลังเนาะ
ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์เราเยอะเลยน้องวันนี้
ขอบคุณทุกคนครับที่ให้กำลังใจครับไว้หน้าบ้านใหม่ครับ
ครับผมสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
ก็กุลาเสนอเวทไปเท่าไหร่บ้างครับ
ก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราครับ